อันนี้ก็ผมเตรียมจะวางขายเร็วๆนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็นกลุ่มอะมิโนเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษกันกล้องเข้ามาหน่อยครับ อะมิโนตัวนี้เป็นอะมิโนรวม 18 ชนิด 18 ชนิดคือรวมอยู่ในขวดเดียวนะครับ ผมตื่นเต้นมากที่จะนำเสนอ เพราะว่า รวมอีกแล้วนะครับแคปแม็กวาแม็กก็รวม อันนี้ก็รวมเอาสะดวกครับ ขวดเดียวจบได้ครบ 18 ตัวกล้องเข้ามาอีกทีเดี๋ยวผมอธิบายแต่ละตัวเนี่ยเป็นตับอย่างนี้คือมีจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ใบวิเคราะห์กันนะครับ เดี๋ยวรอทำคลิปนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน มีอะไรบ้าง ก็ มีอะไรเนี่ย aspartic acid นะครับ cysteine glutamic acid ไกลซีน ฮิสติดีน ไอโซลิวซีน อะลานีนนะครับ อาร์จินีน แล้วก็ลิวซีน ไลซีน เมทไทโอนีน เฟนิลอะลานีน โปรลีน เซอรีน ทรีโอนีน ทริปโทเฟน ไตโรซีน แล้วก็วาลีน ทั้งหมดเนี้ยอยู่ในขวดนี้เป็นอะมิโนที่พืชต้องการนะครับ เป็นอะมิโนที่พืชต้องการเดี๋ยวหันมาให้ดูอีกทีนึง รับรองราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ แล้วก็เรามีใบวิเคราะห์อีกแล้วนะครับ ชัดเจนใส่ไปจริงๆ ครบ 18 ตัวนะครับ แตกต่างจากท้องตลาดแน่นอน ท้องตลาดอาจจะต้องไปหาซื้อแยกอะมิโนนั่นโน่นนี่ อันนี้อะมิโนรวมนะครับ และเดี๋ยวอนาคตจะทำวิตามินเพิ่มเข้ามาอันนี้เอาอะมิโนก่อนนะครับ เรื่องราคาไม่แรงแน่นอน เดี๋ยวรอเปิดตัวเรื่องราคานะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดทุกระยะนะครับ ช่วยอะไร ช่วยบำรุงตั้งแต่ใบยันดอกยันผล ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ผมเน้นใช้ครอบคลุมได้กับพืชทุกชนิดแล้วก็ทุกระยะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องจำให้ซับซ้อน ใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับผม โอเค